อะไรนะคะ อ๋อเด็กเหรอคะ จำเป็นมากทีเดียวเลยค่ะที่เราจะต้องให้ความรักความอบอุ่นแล้วก็ความใกล้ชิดกับเขานะคะ
เด็กเหรอ โอ้ ไม่เลียวสิ <laughs> ควับสองควับลดความทะโมนลงได้อย่างชะงัด
ตราไว้ ในดวงจิต ชั่วชีวิต ไม่คิดลืมจดจำหัวใจยังปลื้มไม่อาจลืมประทับใจ ด้วยเธอ เคยเป็นทุกสิ่งสำคัญยิ่ง แต่เยาว์วัย ชั่วชีวิต ไม่มีใคร จริงใจ ต่อฉันสักคน ขาดเธอฉันแทบขาดใจ สิ้นสลายหัวใจมองมน อยู่ไป คล้ายใจมืดมน ด้วยต่างคนเดินคนละทางตราไว้ ในชีวิต ให้ใจคิด ไม่เว้นวาง โอ้กรรม ชักนำไม่สาง สิ่งเธอหวัง ยังมาลาย ด้วยฉันทำลายทุกสิ่ง เสียใจ ยิ่ง ไม่อาจอภัย ชีวิตนี้ จะพลีให้ เพื่อตราไว้ ในดวงใจ
กวางไปแล้วนะ อืม สงสารเด็กข้าวฟ่างตัวน้อยๆนี่เหมือนกันนะคะ
รู้สึกว่าคุณจะเอาใจไปไว้ที่เขาฟ้างมากเลยนะ เราจะช่วยอะไรเขาได้อะ ช่วยเขาไม่ได้มากกว่าเท่าที่เราเคยช่วยเขามาเลย
เออลูก นี่ทำไมข้าวฟ่างเขาไม่ได้เอาจักรยานที่หนูให้ไปด้วยอะจ๊ะ
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปตอนหลังค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขายังหาที่เก็บมันไม่ได้ค่ะ
โอ้เลยจ้ะ อืม
ฉันเจ็บฉันเหนื่อยฉันเปลี้ย ฉันเพลียฉันเหงาเศร้าใจ ฉันกลัวฉันนอนร้องไห้ หนทางอีกไกลฉันฝ่าฟัน ฉันล้มฉันเลี้ยวหาแม่ ฉันแลหาความผูกพัน ฉันเจ็บ มีใครปลอบขวัญ ฉันสมฉันสารสิ้นแรง ฟ้ากว้าง ทางไกล ฉันจะไปทางไหน ทางซ้ายหรือทางขวา ฉันหนาวฉันอยากมีบ้าน อ่อนหวานมีรักพักใจ ฝนตกฟ้าร้องก้องไป ขอเพียงมีใครปลอบโยน พ่อจ๊ะ แม่จ๋าลูกหลงทาง เคว้งคว้างหนทางเปลี่ยวไกล ล้มลุก คลุกคลานร้องไห้ ไม่มีใครซับน้ำตา ฟ้ากว้าง ทางไกล ฉันจะไปทางไหน ทางซ้ายหรือทางขวา ฉันหนาวฉันอยากมีบ้าน อ่อนหวานมีรักพักใจ ฝนตกฟ้าร้องก้องไป ขอเพียงมีใครปลอบโยน พ่อจ๊ะ แม่จ๋าลูกหลงทาง เคว้งคว้างหนทางเปลี่ยวไกล ล้มลุก คลุกคลานร้องไห้ ไม่มีใครซับน้ำตา
คุณหมอกอด คุณหมอกอด ฟังหิว ฟังหนาว ไม่รู้จะไปไหน
อืมอืมอืมนี่เออเออเอา
ไม่ไป
เองจะไปอยู่กับยายจิตก็เอานะแต่เองบอกว่าเองหนีเข้ามาได้ไหมล่ะฮะ บอกเขาได้ไหม
บอกว่ายังไง
อ้าว ก็บอกว่า เองไม่อยากอยู่กับพ่อกับแม่อยากจะไปอยู่กับเขานะแม่จะได้ไปส่งใกล้ๆไม่ไปส่งถึงบ้านหรอกบอกเขาว่าเองหนีพ่อแม่เข้ามาแล้วมาหาเขาเองได้ไหมล่ะ
บอกว่าหนีมาเองเหรอโกหกเหรอ
เออ เออโกหกบอกไม่อยากอยู่กับพ่อกับแม่แล้วมาหาเขาเนี่ยนะ อย่าบอกว่าแม่มาส่งนะพูดได้ไหมล่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
ได้ได้
เออได้เหรออ่ะ
ฟังทำได้
เออได้ได้งั้นก็ไปจะไปส่งนะ นี่ เองไปไหวไหม ส่งเองแค่นี้เองต่อไปได้ไหม
ได้ ฟังไปได้
อ้าวไปยังไงไหนลองบอกสิไปยังไง
เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านตลาด
อืม อืม
แล้วก็ผ่านหน้าโรงเรียนแล้วก็ถึงซอยเข้าบ้าน
เออ อย่างนั้นแล้วก็แม่ส่งเองแค่นี้นะแล้วอย่าลืมที่สั่งนะบอกว่าเองหนีเข้ามานะ หืม อืมได้ไหม้
ได ฟังจำได้
เออจำได้แล้วก็เดินดีๆอย่าถลายนะอย่าให้รถชนล่ะไป อืม ไป
อ้าวไอ้หนู มาเดินทำไมคนเดียวแถวเนี้ยก็ไหนสมบูรณ์เขาบอกว่ากลับไปอยู่กับแม่แล้วไง
สวัสดีครับพ่อประกาศ
อืม
ฟังจะกลับมาหา แม่เกียรติ
แล้วมาคนเดียวเหรอเนี่ย หืม เก่งเนี่ยเออเนี่ยขึ้นรถสิเดี๋ยวจะไปส่งให้ ส่งที่หัวสะพานแล้วก็เดินไปเองก็แล้วกันนะ
คุณประกาศอยู่ไหมครับพ่อประกาศ
ก็เขายังไม่กลับเลยเขาไปที่เมืองนอกไงก็วันนั้นฟ้างก็ไปส่งไม่ใช่เหรอ
ครับ เมื่อไหร่จะกลับครับ
ก็คงจะอีกไม่กี่วันหรอกนะถ้าเขาฟ้างอยู่นี่นานๆก็จะได้พบกับเขา เพราะว่าโรงเรียนยังไม่เปิดเนี่ยตอนนี้
ฟังยังอยู่ฟังอยากเจอคุณประกาศ
แล้วนี่เดินมาจากไหนเนี่ย จากบ้านแม่นุ่นเหรอเหรอ อืม
จากสามแยก
อืม ไกลเหมือนกันนะ นี่เราเดินยังไม่กลัวรถกลัวราเลยสมัยนี้ต้องระวังนะเพราะว่าเขาขับรถมาเขาไม่ดูเด็กดูเล็กหรอก ไปเดี๋ยวส่งให้อ่ะ
ไอ้ฟางเหรอเออมายังไงวะเนี่ยฮะ
ไอ้ฟางมาได้ยังไงเนี่ย
อืม
แล้วแม่ไม่ส่งเหรอแล้วแม่ไปไหนอะ
เอาต้องหนีมาเอง
ฮะหนีมาเอง เองหนีมาได้ยังไงอ่ะ
ต้องไปรถเมล์มา
อืม
ฮะขึ้นรถเมล์เป็นเหรอ
อืม
เป็นสิ
ฮะฮะแล้วก็เห็นไอ้มามันจะไปเข้าโรงเรียนนะไม่ไม่ไปโรงเรียนล่ะฮะ
ถ้าไม่ไปโรงเรียนหรอกถ้าไม่อยากไปโรงเรียน
อืม ช่างโกนไหมไอ้นี่ไปก็แปลกมาก็แปลก
อืมช่างมันเถอะนะฮะมันมาแล้วก็ ถ้ามันอยากจะอยู่ก็ให้มันมานะ อืม
มันมาอยู่ให้กูเดือดร้อนอีกแล้วเวรจริงๆ
ไปไปไว้ฟัง
ไปไหนอ่ะ
อืมมึงกับกูต้องออกทำงานกันแล้วล่ะ ไป
เขาว่าง